ໃຫ້ເພງນະມັດສະການ ປ່ຽນແປງໃນໂລກໃບນີ້ ໃຫ້ເພງຄວາມງົດງາມ ຄວາມລັກທີ່ສຸດຫົວໃຈ เรายกย่องพระนามพระองค์ เฮาสรรเสริญถึงຄວາມຍິ່ງໃຫຍ່ ບໍ່ມີໃຜ ຫຼືສິ່ງໃດເທົ່າທຽມພະອົງ ຜູ້ຊົງລິດກຽງໄກ.
ເປັນຈຸດເຄິ່ງກາງເລີຍ. ນັ້ນຄືເຫດຜົນທີ່ອົງພະເຢຊູຄຣິດເຂົ້າມາໃນໂລກ, ພະອົງມາໃນຈຸດສູນກາງຂອງໂລກ.
ບໍລິສຸດ ໃຫ້ພະມັນບໍລິສຸດ ຊ່ອຍອັນໂລກມະນຸດອາດຄວາມສຸກຈຶ່ງ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ໃຜວ່າຄຣິສຕຽນເສົ້າ, ເຊົາສະເດີ ຢ່າຟ້າວວ່າ, ບາດຖ້າໄດ້ພົບພໍ້
ຄຣິສມາດປີນີ້ນ້ອງຄົນດີເຈົ້າໄປຢູ່ໃສ? ຄິດ
ໃຫ້ເຄື່ອງດົນຕີປະສານດັງກ້ອງກັງວານ ທົ່ວທັງໂລກາ ເປັນສຽງແຫ່ງຄວາມສົດຊື່ນ ແລະ ຄວາມເບີກບານ ທົ່ວທັງໂລກາ ຮ້ອງຮາເລລູຍາ ນະມັດສະການພະອົງ ໃຫ້ເພງນະມັດສະການປ່ຽນແປ ในโลกใบนี้ แต่เป็นความงดงามความรักที่สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนและเป็นทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งไม่ดีจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ บ่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ พระสิริของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา เฮายกย่องพระนามพระองค์ เฮาสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ บ่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
อาเมน เบมากาเลยพี่น้อง โอเค พี่น้องจะยอมรวมยอมมาดูสถานเบิกเปลือกไม้ พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับสวัสดิที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมของประหารแก่พวกข้าน้อย เรายิ้มกุลพระเจ้าข้า ได้เวลากีพวกก่อนจะเบิกสันมากีพระเจ้าที่จะสำราญกีพระปราศจากสันพิษและก็พระเจ้า คริสต์มาสเมื่อพระเยซูจุลเกิด เมื่อองค์พระเส จุลเกิดกรุงเบธเลเฮม เกิดย้อนยืมยืนจึงเมยมาริอา ตามพระสัญญา พระเจ้าอบอุ่นเงื่อนเยอะคริสต์มาส คริสต์มาสประกาศอันโลกอีนัง เงื่อนเยอะเงื่อนเริงคนรอดกับบานพันปี ตามพระคัมภีร์ในสื่อโยฮันบอกเล่า พระเยซูเจ้า อยู่เกิดดังโลกอีแล้วเซินริกู เซินริกู เซินอีโมพระองค์ก่อนนำจงอยู่เกิดเวสกี รัศมีพระองค์มองเจอวาน พระองค์อา เห็นล้อรักอีเสมอ เสมอ จึงคนเฉลิมฉลอง พร้อมยอห้องเพลงยอมยอองค์พระเยซู
พระเยซู คือพระอันยิ่งใหญ่ การแข็งแรงใจ สดใสเมื่อได้ติดพัน ท่านเลี้ยงดู อุ้มสู่อยู่ทุกคืนวัน ขอเพียงให้เฮาเสื่อมันเข้าติดพันเพื่อเกิดผล ดี จงเบิ่งผู้ไทยท่านห่วงใยเฮา อาแขนฮับเอา คนเฮาที่หลงทางผิด ให้เข้ามา สู่ทางอันมีชีวิต ติดมันไม่ถือเป็นดี บาปผิดต้องหลุด หายไป
งามบ่พี่น้อง พี่น้องตบมือสรรเสริญพระเจ้าอีกครั้งเนาะ เอาละขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับ รายการที่แมสตีขึ้นมาฟ้อนให้พวกเราเนาะ และรายการต่อไปนี้ขอเชิญทาง แม่สตรีคริสตจักรพลฮีเนาะเพิ่นข้อมาเนาะ คันว่าบ่ได้นี่เพิ่นสิเครียดเนาะ ขอพี่น้องตบมือต้อนรับเนาะ ขอเชิญเลยเนาะแม่สตรีพลฮีเนาะ หลังจากแม่สตรีพลหินแล้วขอเชิญทางคุณหนุ่มเจ้าภาพเนาะที่เตรียมไว้ เนาะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลพี่น้องลุกยืนขึ้น P'Phan เลยพี่น้อง คริสเตียนทั้งหลายเฮายังสบายดีบ่ หลายปีบ่ได้พบพ่อ วันนี้เนาะเฮาจึงได้พบกัน พ่อแม่พี่ป้าน้าอาเฮานี่นาความสุขซื่นสำราญผู้คนมีความห่างหานสายสัมพันธ์คริสเตียนเฮานา บ่ว่าอยู่แห่งใด ก้าวไปด้วยความหักมันนี่คือหักอาสัจจา ที่พระเจ้าได้มอบหมายให้เฮา พระเจ้าทรงสร้างเฮามาให้สิว่าเฮาจนถึงวันนี้ นี่คือสง่าราศี แสนยินดีพวกเฮาชาวคริสเตียน สุขสำราญเมื่อเฮานั้นเป็นลูกพระองค์ พระองค์ทรงคุ้มครองตลอดเวลา จากพวกมา น พวกซาตานจะมาคัดค้าน มาเถิดบูชาพระเยซูเด้อคริสเตียน โอ้พี่น้องเฮาเอ๋ย เฮาเคยผ่านทุกข์ผ่านยาก พระเจ้าเฮาแสนลำบาก หลายเท่าใดที่ไถ่บาปของเฮา ตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปมอบใจไว้ให้กับพระเยซู สุดท้ายเฮาจะได้ฮู้ พระเยซูทรงฮักชาวคริสเตียน เอเมน ฮาเลลูยา
เป็นจุดเครื่องกลางเลย นั่นคือเหตุผลที่องค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลก พระองค์มาในจุดศูนย์กลางของโลก และการที่พระองค์เข้ามาในโลกนี้บ่แม่นเหตุบังเอิญ แต่เป็นจุดประสงค์และพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ได้ส่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในโลก เพราะว่ามนุษย์บ่ได้เชื่อฟังพระเจ้า สิ่งตัวนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะมีมนุษย์ก่อนที่จะมีโลกตามพระประสงค์คือในพระคัมภีร์ที่พวกเราได้นับถือกระทรวงทางศูนย์รวมข่าวประเสริฐมักเน้นให้สำหรับพวกเราให้คริสเตียนจดจำเสมอก็คือภายห้องการภายในแนวลาวสร้างชาติเพราะว่าแขนงนี้เป็นเว้าเกี่ยวกับแนวคิดจิตใจเต้าโฮมชุมชนให้เข้าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี่เป็นประเด็นที่สำคัญเรื่องความขัดแย้งเรื่องศาสนาเรื่องแนวคิดจิตใจเรื่องครอบครัวบ่ต้องไปหาผู้อื่นมีแต่สองแขนงเวลาสำคัญที่เต้าโฮมกันให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันฉะนั้นทางศูนย์รวมข่าวประเสริฐเราจึงเน้นบรรดาผู้นำคริสตจักรแต่ละบอนที่ในท้องถิ่นอธิษฐานเพื่อเพิ่นอธิษฐานเพื่อสำหรับภาครัฐขั้นถึงให้เขามีกำลังให้เขามีสติปัญญาในการที่จะดูแลทุกคนที่เชื่อและบ่เชื่อเพิ่นก็มีครอบครัววันนี้เป็นวันพักผ่อนของเพิ่นแต่เพิ่นก็ยังให้ความสำคัญมาร่วมในงานนี้ข้าพเจ้าซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญหลายถ้าเฮาเชื่อฟังสิ่งที่สำคัญอีกอันอย่าง